สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
ครับก็จะมาตามเลขคำนวณของคุณลุงคุณตานะครับเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วก็เข้าเต็มเต็มๆเนาะครับเนาะ
ครับ 5ตัวเดียวโดดโดด
เต็มเต็มๆเลยนะครับ
ครับ
ตัวเดียวครับ
อาจารย์บุญตานี่เป็นเลขคำนวณใช่ไหม
ครับ
เลขสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณครับ
เนาะเลขสูตรคำนวณ
เข้ามาทุกงวดครับ
งวดที่แล้วก็จับคู่เข้า57
อ่ะโอเคถามผมนะเอ็มเข้ามาเอ็มเข้ามาคุยหน่อย
ถามมาเลย
งวดนี้คำนวณมาหรือยังครับ ได้หรือยังครับ
ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้ว
ครับ ได้ตัวไหนเนาะครับ
หาดูเลยเนาะ FC ทุกท่านดูเลยเด้อคำนวณมาแล้วคำนวณได้มาแล้ว อันนี้คือเลขคำนวณ
เป็นเลขวิ่ง
บน5กับ2มาแน่นอน2เด่น
เด่นสอง
เด่น2แบบ2 ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้2 ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่
งวดนี้เลขบน เน้นบนนะคะ
เน้นบนส่วน 4นี่คือล่าง
บอกสองก็
สี่ล่าง โอ้มาเต็มเต็มๆอีกแล้ว ตัวเดียวอีกแล้ว
ตัวเดียวสี่เลขสี่
อืม
ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ต้องไปซื้อ
ค่ะ
อืม
คือจะมีสี่ล่าง จะมีสองบน
อืม
ค่ะ
FC ทุกท่านถ้าไม่มีในสามตัวนี้ไม่ต้องไปเล่นมันมาแน่นอน
ค่ะ
อืม
เลขวิ่งนี้มาเข้ามากี่งวดแล้วคะคุณลุง
มันลืมแล้วมันเยอะ เยอะมากจนไม่คือไม่
กี่ปีแล้วเนอะ
ไม่จำเป็นปีแล้ว
กี่ปี
จำไม่ได้เลยมันคือเราไม่
หลายปีมาก
คือมันถูกถูกถูกมาแล้วก็ไม่ได้ล็อกไม่ได้เขียนอะไรไว้
อืม
แต่ว่ามาแน่
คุณลุงจับคู่ไหมครับ จับคู่ให้ไหม
ๆอ๋ออันนี้สูตรคำนวณนะจับคู่ให้
สูตรคำนวณจ้ะมีสอง
อ๋ออันนี้
มีห้าบนแล้วก็มีสี่ล่างนะ
ค่ะสูตร
มีสอง
บอกบนก็มาบนบอกล่างก็มาล่างนะคะ
อืม
จับคู่ให้เนาะ
ครับ
ครับ
มาดูตรงที่จับคู่เด้อสองนี่มาสองแล้วเราก็เอามายิงใส่ห้าใส่สี่เก้าก็ยิงใส่สองใส่ห้าใส่สี่
อืม
นี่คือยิงมา คือตัวสองนี่จะอยู่หลักร้อยเก้าก็จะอยู่หลักร้อย
หลักสิบ
มันอันนี้คือเลขในความฝันสองตัวเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้คือฝันว่ารถตัวเองเนี่ยขับแล้วมันไปชนรั้วชนปึ้ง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 ชนแล้วมันยังไปได้อยู่
อืม
ชนแล้วมันก็ไม่หยุดกับที่
ค่ะ
ไปอีกไปไปจนได้อะนี่คือเลขความฝัน
ค่ะ
อันนี้คือเลขคำนวณ แล้วเราเอาเลขฝันเก้าเนี่ยมันมีเก้าในความฝันเรามายิงใส่เลขวิ่งเรา
คือเอาเก้าวิ่ง
เอาเก้า
ในฝันเนี่ย ได้เลขเก้ามาจับใส่เลขวิ่งเนาะ
เลขวิ่ง
เลขสองกับเลขห้าเนาะแล้วก็เลขสี่จ้ะ ก็จะเป็น
ส่วนเลขคือ091เนี่ยก็คือเลขฝันมันฝันคนละวัน อันนี้ฝัน2 วัน อันนี้คือเลขทะเบียนรถ อันนี้คือเลขฝันอีก
อืม
อันแต่ไม่ใช่
ฝันอีกฝันหนึ่ง
ไม่ใช่ทะเบียนรถ
ก็มาตรงกับที่ว่าเลขคำนวณเนาะครับเนาะ
มันมาตรงกับเลขคำนวณ นี่สี่เนี่ย นี่สี่เนี่ย
ไอฝันบนนี้ฝันว่าไงคะคุณลุง
อ๋อตัวบนนี่ฝันว่าไป เจอคนชื่อน้อย
ค่ะ
อืม
แต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือท่านเสียชีวิต
อืม อืมเสียชีวิตก็ศูนย์เนาะ
อ๋อค่ะ
แล้วลูกชายคนเล็กของเขาอ่ะชื่อนาย
นาย
ก็เรามากอดกัน
ค่ะ
ร้องไห้
ค่ะ
สูญเสียก็เลย ลุงก็เลยตีว่าเป็น091หรือ190ประมาณเนี้ยอยู่อย่างเงี้ย
อืม 9191ก็คือกอดกันเนาะ
มันจะมี 3 ตัวเนี่ย
ศูนย์ก็ตาย
คนตายก็ศูนย์
กอดคนตาย จ้ะ
คนชื่อนายก็นายก็คือ9
ค่ะ
คนชื่อน้อยก็ตีเป็น1
ก็หนึ่ง
หนึ่ง
น้อยก็1ก็อยู่ประมาณเนี้ย
ค่ะ
เลขฝัน2ตัว2 ชุด
91 ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ9119น่าจะมาเนาะใช่ไหมคุณลุง
ใช่ใช่
ชอบสุดนี่ชอบตัวไหนคะ
เอาตัวชอบใช่ไหมคือชอบมันก็ชอบ91แล้วก็49
ชอบ9149
ชอบ
9149
9 1 4 9
9149
คือตัวชอบของคุณลุงนะจ๊ะ
แล้ว เลขวิ่งล่ะคะเลขจับคู่วิ่ง
จับคู่วิ่ง จับคู่วิ่งก็คือ ก็มันก็มี94อยู่แล้วเนี่ย
ชอบ
ครับ
อืม
เนี่ยคือเลขฝันทำไมยิงใส่กับเลข
อ๋อ
94
อืม
คำนวณสูตรคำนวณมันมี
ค่ะค่ะค่ะ
2 5 4คำนวณ ก็เอา9มาประกบคู่มันก็ได้แค่นี้
92 95 94 อย่างนี้เนาะ
อ่า อ่า
แค่นี้แหละยิงเข้าไปเลย
อ่า
ยิงไปตาม
ค่ะ
สอนชี้
สรุปให้หน่อยได้ไหมคะลุงชอบ
เลขชอบ
ขอสองตัวตัว
ที่เขียนข้างล่างนี่ใช่ไหมครับตัว
สรุปข้างล่าง
ครับ
ที่ชอบ
กลมกลมวงกลมไว้เลยครับ
โอ้อยากให้วงกลมให้ตัวเดียวเลยใช่ไหม
ครับ
ตัวเดียวไปเลย
โอ
จะเลยครับ
้ อ๋อ
ตัวเดียวไปเลย
ชัดเจนเลยเนาะ
เอาให้ชัดๆเลยเนาะ
ชัดชัดเลยครับ
มันไม่
149
ครับ
149ชอบมาก
149
อืม
ชอบคุณตาชอบคุณลุงชอบ
นี้
ชอบมากเน้นตัวนี้
มากนะจ๊ะ เน้น
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่
ให้
ไม่มีสีล่าง
ให้
เรา
อืม
มีสี่ล่าง
ไปเล่นล่าง
ค่ะ
ก็คือ42 47 49 91 14เนาะ
จะอะไร
ครับ
ครับ
ก็ได้แต่ต้องมีสี่ ต้องมีสี่ครับ
อืม
ต้องมีสี่
ครับ
มีสี่มีสองที่ชอบแรงที่สุดคือสอง
ครับ
สองเนี่ยชอบแรงกว่าสี่นะแต่ว่าสองเนี่ยมันส่วนมากมันจะมาแค่สองตัว
อืม
มันจะมาจับมาเป็นสองตัวนี่คือสอง 25 24เนี่ย
อืม
สองเนี่ยชอบมันก็ไม่เยอะ ก็คือ มันจะมาอย่างเงี้ย สามตัว ที่คำนวณได้เนาะ
ครับ
แต่ว่ามัน
25
อาจจะมาด้วยกันนะ สูตรคำนวณ ตัวรองก็จะมีตัวนี้
ตัวรอง 91
91
91
ตัวรอง แต่สองวิ่งเนี่ยยังไงก็จะมาแบบสองตัวคือ 24 25
สองมาบน
มันจะเป็นบน
สองมาบน สี่มาล่าง
สี่มาล่างสองตัว
งวดที่แล้วก็คือบนล่างเลยเนาะ
บนล่างเลย ได้ทั้งบน
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
คือวิ่ง 5 ก็ได้
วิ่ง 5 ล่างตัวเดียว
โดดโดด
โดดโดด
ครับ
ครับ เสร็จแล้วก็ 57
ครับ
จับคู่ ฝันเห็นคนจีน 3 วันเนาะ
ฝันเห็นคนจีน 3 วันซ้อน ยังไงก็มี 7
7 ไปจับคู่กับ 5 เลขวิ่ง ก็เข้า 57
เต็มเต็มครับ
ค่ะ แล้วก็มา 58 85 อีก
ครับ
ค่ะ ก็เลขวิ่งก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอีกแล้ว
ทั้งบน
งวดนี้ก็มั่นใจ
อีกแล้ว
ยังไงก็ต้องเข้า
ปกติจับคู่นี่ให้สามสี่ตัวก็เข้าสามตัวเนาะ ใช่ไหม เลขวิ่งนะคะ
นี่ก็คือเลขวิ่งบนเนาะ มี 2 มี 5 ถ้าล่างก็มี 4
วันนี้ให้ 2 5 บนแล้วก็ 4 ล่าง
ครับ
นะคะ ลองเอาไปซื้อดูเนาะ
ลุงบุญตาแม่นบ่
ครับ ครับ
ลุงบุญตาเนาะ
ครับ
ครับผม ลุงบุญตา
เลขวิ่ง
วิ่งชอบที่สุดก็คือเลข 2
เลข 2 วิ่งยังไงก็ได้ตังค์
ยังไงก็ได้ตังค์ แต่ให้วิ่งบนใช่ไหมครับ
ให้วิ่งบน
ให้วิ่งบน
เลขวิ่งไม่เคยพลาดนะครับ
ครับ
หรือใครอยากจะวิ่งบนวิ่งล่างเอาสองตัวเดียวเลย แต่มั่นใจมากคือมันอยู่หลัก 10
หลัก 10
เขาอยู่หลัก 10 อะตอนนี้
เลข 2 เขาจะอยู่หลัก 10
ใช่
นะครับ
สองอยู่หลัก 10 นะครับ
อ่ะ ก็ขอบคุณคุณลุงบุญตาหลายนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เอาอวยพรปีใหม่ให้เพิ่นเนี่ยครับ
ครับ FC ทุกท่านเด้อ ปีใหม่นี่ก็ ขอให้ได้โชคได้ลาภได้สนุกสนานได้เฮด้วยกันเด้อ วันที่ 30
ครับ
วิ่ง 2 ไปเลย
ครับ
2 ล้าน
ค่ะ
2 ล้านเปอร์เซ็นต์
2 ล้านเปอร์เซ็นต์
มาแน่ๆ
ครับ
วิ่ง 2 ถ้าขาด 2 กับ 4 อะ มันจะไม่ได้ตังค์
ครับ
พอได้กินน้ำโค้กน้ำอะไรบ้าง ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้สักคู่เด้อ สองคู่ สองคู่
ครับ
FC ทุกท่านก็
ครับ
เอาตามนี้แหละ ได้เฮแน่นอนบ่าย 4 โมง
ครับ
ค่ะ
อ่ะ มั่นใจก็คือวิ่ง 2 นะครับ
วิ่ง 2
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี 2 บน
ครับ
ครับ สาธุ สาธุ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สนุกสนานได้เฮ